ไม่ได้ตี เกิดไว้ไม่ได้ ไปดูงานไปลองดูงานเอาไม่รู้ก็จบเลยเนี่ย แต่คนบางคนยังไม่รู้เลยของตัวเองอยู่ตรงไหนแชร์อะไรได้บ้าง พอกูพูดก็หาว่ากู
เก็บไว้ทำ
ไอ้สายเซลลูล่ามันเยอะวะ
เนี่ยเขาบริจาคมา
ไหนอ่ะ ที่เหลือว่าเก็บของไม่พอที่รถแม่งของแม่งตู้แม่งดีจะตาย